สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายทิพย์ คงแป้น ตำแหน่งบรรณารักษ์ปฏิบัติการ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเบตง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเบตง หน้าที่ความรับผิดชอบ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติการ สอง ด้านการวางแผน สาม ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต สี่ ด้านการจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องสมุด ห้า ด้านการทำงานร่วมกับชุมชนและเครือข่ายการเรียนรู้ งานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย งานการศึกษาตามอัธยาศัย งานเลขานุการผู้บริหาร งานรับพิธีราชพิธีวันสำคัญ งานบริการบุคคล งานสวัสดิการ งานนิเทศการศึกษา และหัวหน้ากลุ่มงานภาคีเครือข่าย Best Practice ห้องสมุดสร้างสุข บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเบตง ได้มีโอกาสสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเด็กๆ ในพื้นที่อำเภอเบตง ผ่านกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ในโครงการสุขสู่สันติสุข กิจกรรมที่บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเบตงจัดขึ้น ได้รับความสนใจจากเด็กๆ และประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก ซึ่งนับได้ว่าเป็นอีกกิจกรรมที่สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเด็กๆ ในพื้นที่ ความสำเร็จของการทำงานคือการสร้างความสุขให้กับตัวเองและผู้อื่น อะไรที่ทำให้เรายิ้มได้ เราเรียกมันว่าความสุข ขอบคุณค่ะ